N P U Talk.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ เอ็น พี Talk นะครับวันนี้เป็นเทปพิเศษนะครับซึ่งเราได้ทำการย้ายห้องสตูดิโอใหม่นะครับและก็แขกรับเชิญวันนี้ก็ต้องเป็นคนบุคคลสำคัญในรายการของเรานะครับวันนี้นะครับรายการ Talk ของเรานะครับก็จะนำเรื่องราวข่าวสารนะครับเกี่ยวกับความคิดตัวตนคนของม.Nakhon Phanom ที่มีความน่าสนใจมาฝากคุณผู้ชม แล้วก็คุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยนะฮะหลายท่านก็อาจจะได้เห็นท่านนะฮะในการพูดเสวนาหรือว่าการแสดงวิสัยทัศน์ หรือว่าการไปเยี่ยมเยือนบุคลากรน้องๆนักศึกษาในพื้นที่ทั้งหมดของมหาลัยแล้วนะครับยังไม่จุใจนะครับวันนี้เรานำท่านเนี่ยมาพูดคุยในรายการทอล์กของเราเพื่อที่จะได้รู้จักตัวตนกับท่านให้มากยิ่งขึ้นนะครับครับและวันนี้นะครับเราก็อยู่กับท่านผู้บริหารของเรานะครับนั่นก็คือท่านศาสตราจารย์ดรธวัชชัย ศุภดิษฐ์ท่านรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมของเรานะครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
ผมเกือบจะสองเดือนแล้วครับท่านที่มาที่นครพนมบรรยากาศของนครพนมเป็นยังไงบ้าง
ครับ นครพนมเป็นเมืองที่ในความคิดผมนะ ผมไม่ได้คนนครพนมโดยกำเนิดนะครับแต่มาอยู่นครพนมมาได้สองเดือน
ครับ
เป็นเมืองที่น่ารักมาก คนนครพนมเป็นคนที่จิตใจดี มีความสุภาพอ่อนโยน และที่สำคัญคือ นครพนมเป็นเมืองแห่งการดึงดูดนักท่องเที่ยว ซึ่งคนนครพนมเนี่ยได้ค้นพบละ หมายความว่าสมัยก่อนอาจจะไม่รู้ว่านครพนมเนี่ยมีดีหลายอย่าง แต่ตอนนี้นครพนมได้ค้นพบละ
อืม
ทำให้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยที่เป็นแรงดึงดูดนักท่องเที่ยวจากที่ต่างๆเนี่ย จึงเป็นแรงดึงดูดสำคัญที่ทำให้นครพนมเนี่ยกลายเป็นจังหวัดอันดับหนึ่ง
ครับ
ของภาคอีสานที่นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยียน แล้วก็มีคำขวัญนะครับว่ามานครพนมหนึ่งวัน อายุยืนหนึ่งปี
ครับ
มาเจ็ดวัน อายุยืนเจ็ดปีอันนั้นเป็นเรื่องจริง
เจ็ดปีเลย
เพราะว่าเรามีทั้งสภาพอากาศที่ดี สภาพแวดล้อมที่งดงาม แล้วก็คนที่จิตใจดีที่พร้อมจะต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศและจากทั่วโลกมาเยือนจังหวัดนครพนมครับ
อืม ได้ฟัง background ของอาจารย์แล้วในหลายเรื่องราวเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นมุมมองอะไรต่างๆที่อาจารย์ได้ไปพูดในเวทีต่างๆอยากจะให้อาจารย์เล่าถึง background ก่อนที่จะมาทำงานตำแหน่งนี้ฮะ
คือก็บอกว่าพื้นฐานเนี่ยเป็นที่มาของความคิด เพราะฉะนั้นคนที่มีพื้นฐานที่มาจากอย่างไรก็จะมีความคิดไปอย่างนั้น เพราะฉะนั้นผมมาจากพื้นฐานที่เหมือนลูกชาวบ้านธรรมดา เพราะฉะนั้นความคิดผมจะเหมือนลูกชาวบ้านธรรมดา ที่มองคนทุกคน เหมือนกับเป็นเพื่อน
ครับ
มากกว่าจะเป็นเรื่องของระดับชนชั้นหรือต่างๆเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นการศึกษาเนี่ยอยากจะบอกคุณพัฒน์ว่าการศึกษาเนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ย มีโอกาสที่จะมีศักดิ์ศรี เท่าเทียมกัน ทำไมผมมาเน้นทางด้านการศึกษาที่ผมอยู่บริษัทเอกชนมาสิบเอ็ดปีนะครับ แต่เบี่ยงเบนเข็มมาสู่สถาบันศึกษา เพราะว่ามีความรู้สึกว่าการศึกษาเท่านั้น ที่จะทำให้เกิดคนเท่าเทียมกันได้ในเรื่องของเงินเนี่ยบางทีบางคนเกิดมาร่ำรวยก็ถือเป็นความโชคดีบางคนเกิดมาฐานะยากจนเนี่ยโอกาสจะร่ำรวยมากมันก็ไม่ได้เพราะพื้นฐานไม่ดีแต่การศึกษาคุณพัฒน์
อืม
ไม่ว่าคุณจะอยู่ระดับไหนก็ตาม คุณจะเป็นลูกชาวนาคุณจะเป็นลูกแม่ค้าคุณจะเป็นลูกเศรษฐีแต่ถ้าคุณมีความมานะพยายามมีความมุ่งมั่นในการศึกษาคุณอาจจะจบปริญญาเหมือนกันก็ได้
อืม
นี่คือการศึกษาที่มันไม่จำกัดในเรื่องของฐานะชนชั้น
อะไรคือทำให้ เอ่อ เขาเรียกว่าจากเด็กคนคนหนึ่งที่ว่ามีชีวิตเป็นกราฟเลยครับอาจารย์ขึ้นลง
ครับ
ขึ้นลงมาจนถึงทุกวันนี้ที่ทำให้เรา
ครับ
เราได้เป็นระดับผู้บริหารครับ
คืออันหนึ่งที่อยากจะบอกพวกเราว่าสิ่งหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยมีอยู่ทุกคน
อืม
เพียงแต่ว่าจะดึงมาใช้มากน้อยก็เรียกว่าความมานะพยายามความอดทน หลายท่านถ้าคุณพัฒน์เคยเห็นว่าบางคนเนี่ยตอนเรียนเนี่ยไม่ได้เป็นคนเรียนเก่งมาก
ครับ
แต่ประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะฉะนั้นชีวิตชีวิตจริงกับชีวิตเรียนเนี่ย
ต่างกัน
ต่างกัน
อืม
เพราะฉะนั้นในการใช้ชีวิตของการทำงานเหมือนกันคุณพัฒน์อาจจะไม่ใช่คนที่ เรียนเก่งมาก
ท้ายห้องเนี้ย <chuckles>
แต่คุณ ถูกเพราะคุณพัฒน์อาจจะประสบความสำเร็จในการทำงานก็ได้
เออ
มันจึงไม่ใช่บทสรุปแต่การศึกษาจะเป็นส่วนหนึ่งของใบเบิกทางให้คุณพัฒน์มีโอกาสเปิดประตูเข้าไปสู่การทำงานที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นบอกพี่น้องที่มีลูกหลานที่เรียนหนังสืออยู่ครับว่าการศึกษาจำเป็นไหมจำเป็นแต่หลังจากการศึกษาสำเร็จแล้วชีวิตนี่แหละของการเรียนชีวิตจริงนี่แหละจำเป็นกว่า
อืม อืม ได้พูด ได้ ได้ฟังแบบนี้แล้วท่านอาจารย์ครับ เอ่อ เขาเรียกว่าการ การทำงานแนวคิดหรือวิธีต่างๆเนี่ยนะครับ ก็คืออาจารย์มาทางด้านสายผู้บริหารโดยตรงเลยทีนี้เห็นอาจารย์เนี่ยทำงานทุกๆวันเอาเวลาไหนพักบ้างครับอาจารย์
ใช่ คือผมถือว่าการทำงานคือการพักผ่อน คือ
<laughs>
ต้องเอาต้องคิดว่าการทำงานคือ เราทำงานเอาจริงเอาจังนะแต่เราก็ต้องทำงานแบบเพื่อนร่วมงาน
ครับ อืม
ไม่ใช่ลักษณะของเจ้าขุนมูลนายสั่งแล้วก็นอนรออะไรเงี้ยไม่ครับทีมงานบริหารที่ผมตั้งมาเนี่ยทั้งรองอธิการบดีผู้ช่วยอธิการบดีเนี่ย ก็ทำงานเหมือนเพื่อนนะครับเหมือนน้องเหมือนเพื่อนดูแลกันไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็เมื่อเราทำงานเป็นทีมเนี่ย
ครับ
สิ่งหนึ่งที่จะทำให้ความสำเร็จเนี่ยคือความไว้วางใจกัน
อืม
เพราะฉะนั้นในเมื่อเรามอบหมายเขาให้เขาทำงานแล้วเนี่ยเราก็ต้องไว้วางใจเขาแล้วก็คอยผลักดันเขา ตรงไหนที่เขามีปัญหาเราก็คอยช่วยเหลือเพราะฉะนั้นมันจะสนุกนะคุณพัฒน์
อืม
เมื่อเห็นน้องๆทำงาน แล้วเราก็ทำหน้าที่ในการช่วย support เขา
ครับ
แล้วทำให้เขาเติบโตขึ้นมาแทนเรา คุณพัฒน์ครับเราการเป็นผู้บริหารเนี่ยผมก็จะอีก สี่ห้า ปีเกษียณแล้ว ภารกิจของผมตอนนี้ที่มาม
อืม
Nakhon Phanom หลายท่านถามว่ามาทำอะไร ผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมาเพราะอยากสร้างคนรุ่นใหม่
ครับ
ที่จะพัฒนาม Nakhon Phanom ให้เคียงคู่จังหวัดนครพนม
อืม
มันจะต้องสร้างครับมันถึงเวลาที่ม Nakhon Phanom เนี่ยจะต้องสร้างคนรุ่นใหม่มาทดแทนคนรุ่นเก่าแล้วกระบวนของการของการสร้างเนี่ย มันจะต้องมีรูปแบบมันจะต้องมีมันจะต้องมีความสำเร็จของตัวเอง
อา
มันเป็นความศรัทธาหรือความเชื่อว่าสิ่งที่ที่เราทำเนี่ยเราทำสำเร็จแล้วเราจึงสอนน้องได้ ผมจะไม่สามารถสอนลูกศิษย์หรือสอนน้องๆที่ทำงานได้เลยว่าถ้าสิ่งนั้นผมยังทำไม่สำเร็จ
อืม
พอนึกภาพออกใช่ไหม
นิ่งดีครับผม
ผมจะไม่สอนน้องได้เลยว่าเอ้ยคุณต้องเรียนจบด็อกเตอร์นะเพราะถ้าผมยังไม่จบ postdoc
อืม
ผมยังไม่สามารถสอนนะขอตำแหน่งผศสิรองศาสตราจารย์สิศาสตราจารย์สิถ้าผมยังเป็นแค่อาจารย์ธรรมดาผมจะไม่สามารถบอกได้เลยว่าเอ้ยลูกน้องอย่าคอร์รัปชันนะถ้าผู้บริหารยังคอร์รัปชันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำมาเนี่ยมันไม่มีไม่มีการคอร์รัปชันผมก็สอนน้องได้
อื อๆ ๆ ครับ
เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่สอนโดยการปฏิบัติแต่ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่ผมทำสำเร็จเขาจะทำสำเร็จนะ
ครับ
เพราะว่าบริบท
คนแต่ละคนไม่เหมือนกันอาๆ
ความเป็นตัวตนของคนมันไม่เหมือนกัน
อาจารย์กำลังจะบอกว่า ทุกคนมีดี มี เวย์ เป็นของตัวเอง แต่ว่าเราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้
ใช่ครับ
อ่า สายตรงของเรา หรือว่าสายงานของเราเนี่ยไปได้
ถูกต้องคนทุกคนมีความสามารถอยู่เพียงแต่ว่าบางอย่างความสามารถนั้นขึ้นอยู่กับศักยภาพที่เขาจะเอาความสามารถนั้นมาใช้หรือไม่
ครับอา อืม
ผมเนี่ยไม่สามารถเก่งทาง ไอ ที เท่าอาจารย์ที่จบ
ครับ
ไอ ที ผมไม่สามารถเก่งทางด้านกฎหมายเท่าอาจารย์ที่จบทางนิติศาสตร์ แต่วิธีการคือผมก็มี field ของผมที่ผมจะค้นพบตัวเองผมคิดว่าคนที่ทำงานในองค์กรของมหาวิทยาลัยทุกคนมีความเก่งของตัวเองเพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงให้ความเก่งเหล่านั้นมาสนับสนุนองค์กรเพื่อให้องค์กรมันเกิดความก้าวหน้าในองค์กรได้เมื่อองค์กรเกิดความก้าวหน้าในองค์กรสุดท้ายเนี่ยผลงานขององค์กรมันก็จะเกิดครับการเติบโตก้าวหน้าเนี่ยในองค์กรที่มีธรรมาภิบาลเนี่ยที่ไม่มีความเล่นพรรคเป็นพวกนะ
อืม อืม อืม
อ่ามันก็จะเห็นเลยว่าคนนี้เก่งคนนี้ไม่เก่ง
ครับ
ซึ่งองค์กรที่เก่งหรือไม่เก่งเนี่ยที่เห็นได้ชัดคือองค์กรของภาคเอกชนครับเพียงแต่ว่าองค์กรของหน่วยงานภาครัฐเนี่ยมันมีระบบของการเป็นเส้นสายมีระบบต่างๆมาเยอะซึ่งอันนี้แหละคือความคิดที่ผมจะไม่มานำมาใช้ที่ม.Nakhon Phanom
ว้าว
นั่นคือเหตุผลที่ผมพยายามแจกงานไป
ครับ
ว่าผมอยากทำอย่างเงี้ยให้เขาไปทำเองแล้วถ้าเขาทำสำเร็จนั่นแหละคือผลงานเขา
อืม
ไม่ใช่ผลงานผมนะครับเพราะผมเองแค่บอกว่าเนี่ยอยากทำอย่างเงี้ย <laughs> แล้วเขาไปทำแล้วผมจะ support เขาในสิ่งที่เขาจะทำเพราะฉะนั้น
อืม
ลักษณะแบบนี้จะเป็นการสร้างคนที่เขาคิดแล้วเมื่อใดก็ตามถ้าคนที่มองเห็นผู้ใต้บังคับบัญชาตัวเองหรือเพื่อนร่วมงานตัวเองเนี่ยว่าเขาอ่อนอะไรเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเราจะค่อยไป support เขาตรงไหนเขาจะเติมตรงไหนเขาเราจะไปคิดยังไงเขามีพัฒนาการที่ดีขึ้นเพราะสักวันหนึ่งเนี่ยมันไม่คนทำงานทั้งชีวิตนะครับแล้วยังคิดเลยว่าเมื่อถึงวันหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นก่อนที่ผมจะล้มหมอนนอนเสื่อนะผมจะไม่รอวันนั้นเนี่ยทำงานจนวันสุดท้าย
อืม ครับ อืม
<laughs> แต่จะเห็นความสำเร็จหลายคนถามผมว่าผมทิ้งนิด้ามาได้อย่างไรนิด้าซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาชั้นสูงนะ
อา ใช่ครับ
และกำลังรุ่งเรืองด้วย
ครับ
ผมบอกว่าผมทำสำเร็จที่นิด้าแล้วมันไม่ใช่ที่ผมจะต้องไปเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าหวงอ่ะหรือเอ่อเก็บความสำเร็จไว้ที่ตัวเองคนเดียวอ่ะมันควรจะให้ความสำเร็จนั้นส่งต่อให้กับรุ่นน้องเหมือนที่ผมลงไปไวรัสเนี่ยนักศึกษาจาก
อา อืม
หกพัน กว่าเนี่ยขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วครับ
อืม
แล้วก็งบประมาณแผ่นดินเนี่ยจากแปดร้อยล้านขึ้นมา หนึ่งพันแปดร้อย ล้านเนี่ยมันเป็นเรื่องของสิ่งที่รุ่นน้องจะต้องไปสานต่อนั่นคือสิ่งที่เราทำให้
ครับ
และมันก็เก็บความภาคภูมิใจกลับมานอน Nakhon Phanom เหมือนกันผมอยากจะพัฒนาให้มันให้มันเจริญเติบโตก้าวหน้า เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาเรียกอะไรการศึกษามัน
อืม
ผมเป็นลูกลูกแม่ค้าขายของในตลาดการศึกษาทำให้ผมเติบโตมาขนาดนี้ได้ผมอยากจะทำการศึกษาที่ม.Nakhon Phanom เหมือนกับที่สองม.ที่ผมสร้างมาเนี่ย ให้กับลูกคน Nakhon Phanom หรือจังหวัดใกล้เคียง
อืม
มีโอกาสในการที่จะไป แข่งกับมหาวิทยาลัยใหญ่ๆได้
ครับ
ด้วยคำว่าคุณภาพ
อืม
และฝีมือในการทำงานโดยที่ไม่ต้องลงไปที่กรุงเทพไม่ต้องลงไปที่มอใหญ่เหตุผลเพราะอะไรไหมครับ เราคนยากจนมันมันไม่สามารถจะส่งลูกไปเรียนจังหวัดใหญ่ๆที่มีค่าครองชีพสูงๆได้
อยู่ในตัวเมืองได้อืม
เพราะฉะนั้นม.Nakhon Phanom จะเป็นเสาหลักให้กับการศึกษาโดยเฉพาะคนที่มีฐานะไม่ดี
อืม
อันนี้คือภารกิจเลยแล้วก็เคยบอกน้องๆเสมอว่าอย่าให้มีคนออกจากม.นครจากการไม่มีเงินเรียนอันนี้ ปาราตัวเลย
ครับผม
แต่ถ้าจะออกเพราะว่าไป ที่ดีกว่าอะไรกว่าเราไม่ว่ากันนะเพราะเป็นโอกาสเขาแต่ถ้าจะออกเพราะว่ามาบอกว่าไม่มีเงินเรียนอย่าให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นในม.Nakhon Phanom
อืม เมื่อสักครู่นี้นะครับเราได้พูดคุยกับท่านอาจารย์ไปแล้วนะครับ มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะมากมาย แต่ว่าด้วยเวลาที่จำกัดนะครับ อยากจะให้คุณผู้ชมได้รอติดตามชมในเทปต่อไปใน อี พี หน้านะครับ สำหรับ อี พี นี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ